พี่น้องชาวภาคใต้มีเฮ สวนนงนุชเปิดให้เข้าฟรี ตลอดทั้งเดือนพฤศจิกายน ที่สวนลอยฟ้า สวนนงนุชเมืองพัทยา จังหวัดชลบุรี นายกำพลตันสัจจา ประธานสวนนงนุชได้เป็นประธานในการแถลงข่าว เข้าฟรีสวนนงนุชพัทยา หนึ่งในสิบของสวนที่สวยที่สุดในโลก ในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้เปิดให้เข้าชมฟรีถึง สิบห้า จังหวัด โดยให้โอกาสพี่น้องชาวใต้ใน สิบสี่ จังหวัด ตั้งแต่จังหวัดชุมพร ระนอง สุราษฎร์ พังงา นครศรีธรรมราช กระบี่ ภูเก็ต ตรัง พัทลุง สงขลา สตูล ปัตตานี ยะลา นราธิวาส และภาคตะวันออกอีกหนึ่งจังหวัด คือจังหวัดระยอง และอีกสิบเขตของกรุงเทพมหานคร เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาล คือไทยเที่ยวไทย โดยนายกำพลกล่าวว่า อยากให้คนไทยได้เดินทางออกมาท่องเที่ยว เพื่อสนับสนุนการท่องเที่ยวในช่วงที่เศรษฐกิจเป็นเช่นนี้ จึงได้จัดโครงการไทยเที่ยวไทย ไปเที่ยวสวนนงนุชฟรีกันดีกว่า ท่านจะได้ชมสวนลอยฟ้า ไดโนเสาร์ภาพวาดจากหิน นั่งรถชมวิว และอื่นๆอีกมากมาย ส่วนภาคเหนือขอให้รอก่อนนะคะพี่น้อง คุณโต้งกำพล เปิดโอกาสให้หมู่เฮาเจ้าเหนือ แน่นอนเจ้า วลิศลาทินนา นิวร้อยแปด มวลชนทีวี สำนักข่าวภูมิภาค และนิวมหาชนภาคเหนือ รายงาน
เราเนี่ยน้อยมากนะครับ ตอนแรกเราเรียกตัวเองว่าสวนนงนุชก็ไม่มีคนมาคนไทยนะครับเขาเห็นว่าคงเป็นเที่ยวนี้คิดว่าคนไทยน่าจะสนใจ ก็คือหนึ่งในสิบสวนที่สวยที่สุดในโลกสวนนงนุชพัทยา ก็เลยได้ทำโครงการนี้ให้คนเนี่ยได้มาเที่ยว ครั้งแรกเลยเนี่ยทุกคนก็ฟังแล้วก็อยากมานะครับ ที่สองนะครับอันนี้เรียกว่าเราที่สองแล้วกันนะครับ ก็อยากให้นึกนะตอนนี้ สิงคโปร์เนี่ยเขาโฆษณาตลอดเลยว่าเขาเนี่ยเป็นคิดว่าเราก็น่าที่จะ ทำอะไรที่จะ สู้เขาได้สิงคโปร์เรียกว่า Garden by the Bay ผมเลยเรียกว่า Garden in the Sky ก็แล้วกัน ถือว่าเราเป็นเพื่อนบ้านคู่แข่งคนไทยด้วยกันเนี่ยภูมิใจในสิ่งที่เราที่เราเป็นและให้ท่านได้เห็น และยิ่งก็อยากให้ทุกคน ชวนคนไทยเนี่ยให้มาเที่ยวกันออกมา ครับตอนนี้เป็นเวลาที่ใจทุกคนต้องช่วยกันละช่วยกันเอาเงินมาใช้ คนสองคนเนี่ยจริงๆแล้ว ก็พวกเราอะครับที่มีตังค์ ต้องช่วยกันใช้เงินสวนขึ้นมาครับเนอร์เซอรี่ต่างๆอย่างเช่นเนอร์เซอรี่ต้นปาล์มเนอร์เซอรี่ได้ชม นะครับผมเอง กระบองเพชร สวนได้แปดร้อยกว่าตัวนะครับเรียกว่ามากที่สุดในโลกก็ว่าได้
นะคะ เออโครงการนี้ค่ะถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากในการที่จะส่งเสริมให้เกิดการท่องเที่ยวในประเทศนะคะในการขอขอบคุณท่านที่ได้เปิดโอกาสให้ชาวจังหวัดชุมพรได้มาเที่ยวชมสวนนงนุชซึ่งสวนแห่งนี้จะทำให้ชาวจังหวัดชุมพรได้เรียนรู้เกี่ยวกับพืชพันธุ์ไม้ต่างๆ
ค่ะขออภัยจูตาเสนนักวิเคราะห์นโยบายและแผนการปฏิบัติการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราช
จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะก็ก่อนอื่นนะคะก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนของชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะในการกล่าวขอบคุณ ท่าน ทำให้เกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจต่างๆกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็เตรียมพร้อมที่
ภาคใต้ฝั่งอันดามันนะคะได้มีโอกาสเข้ามาเยี่ยมชมสวนนงนุชนะคะก็ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะสำหรับ
ถือเป็นโอกาสดีในการที่ประชาสัมพันธ์ในเรื่องราวความดีของประเทศไทยให้กับพี่น้องประชาชนทั่วทั้งประเทศและทั่วทั้งโลกได้รับทราบครับในวันนี้ ครับ ในส่วนของปัตตานีเองสวนนงนุชพัทยาถือว่าเป็นหมุดหมายหนึ่งนี้ได้มาลิ้มชิมรสกันนะครับและก็เป็นอีกหมุดหมายหนึ่งที่นักท่องเที่ยวทั่วทั้งประเทศทั่วทั้งโลกเดินทางไปที่ปัตตานีเช่นเดียวกับที่เดินทางมาที่สวนนงนุชพัทยาแห่งนี้ครับอันในนามของชาวจังหวัดปัตตานีครับวันนี้เนี่ยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดคือท่านวาชิตสุขพุ่มนั้นท่านติดภารกิจจริงๆ
ยาสวนนงนุชเป็นเหมือนพี่น้องกัน นะครับ จะมีกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่นะครับทางระยองเราประชาสัมพันธ์ให้กันอยู่แล้ว
เดินเข้ามาแล้วก็รู้สึกทึ่งเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับแล้วก็ไม่แปลกเลยว่าสวนนงนุชเป็นหนึ่งในสิบสวนที่สวยที่สุด ของโลกนะครับตรงนี้ผมคิดว่า ตรงนี้ ได้รับเกียรติจาก ท่านกำหนดนะครับที่จะให้ประชาชนชาวเขตทุ่งครุของเราได้มาเที่ยวชมสวนนงนุชซึ่ง ผมในนามของสำนักงานเขตจะช่วยในการประชาสัมพันธ์
ในนามชุมชน หมู่บ้าน ของพระพาที่เขตวังทองหลางจึงจะพอกลับเข้ามาวันนี้ ทึ่งมากนะครับสวยงามมากนะครับแล้วก็ยินดี
การพัฒนาในส่วนของ ของโรงงานที่อยู่อาศัย รวมทั้ง
งานเปิดตัวโครงการไทยเที่ยวไทยไปเที่ยวสวนนงนุชพัทยา สอง หนึ่ง ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะให้กับโครงการไทยเที่ยวไทยไปเที่ยวสวนนงนุชพัทยาฟรี ค่ะแล้วก็สำหรับนะคะผู้ติดตามทุกท่านที่อยากจะถ่ายภาพ